เตรียมเปิดประตูสู่ชุมแสงนำละครดังกรงกรรมลงจอประกบละครกระแสคู่จิ้นเคมีสะเทือนอกเกือบหักแอบรักคุณสามีแฟนละครช่อง 3 ห้ามพลาดจัดเต็มบ่ายวันจันทร์ถึงวันศุกร์กรกฎาคม 2566 เริ่มกันที่ละครกรงกรรม ผลงาน masterpiece อีกชิ้นหนึ่งของบริษัทแอคอาร์ตเจเนเรชั่นจำกัดกำกับการแสดงโดยพงษ์พัฒน์วชิรบันและธนากรปษยานนท์โดยผู้จัดดธัญญาโสพลแฟนๆหลายคนคงยังจำละครพีเรียดดราม่าสุดเข้มข้นที่สร้างจากนิยายของจุฬามณีหรือนิพนธ์เที่ยงธรรมกันได้ดีเพราะนอกจากจะเป็นละครน้ำดีที่กวาดรางวัลมาแล้วทา ว่าทุกสารทิศทั้งในประเทศไทยและต่างประเทศยังแฝงไปด้วยการสอนให้ได้เรียนรู้ในเรื่องของกรรมที่เกิดจากการกระทำกันอีกด้วย โดยเล่าผ่านตัวละครอย่างนางย้อยรับบทโดยใหม่เจริญปุระสาวไทยที่มาเป็นสะใภ้คนจีนเธอสู้ชีวิตจนได้เป็นเท่าแก่เนี้ยเจ้าของร้านชำและโรงสีมีลูกชายสุดหล่ออยู่4คนเทิกออยดูแลทุกคนในครอบครัวและคอยเจ้ากี้เจ้าการกับทุกเรื่องของทุกคนเพราะคิดว่านั่นคือความรักแต่สุดท้ายก็ไม่มีลูกชายคนไหนที่ได้ดั่งใจเลยสักคนไม่ว่าจะเป็นลูกชายคนโตอาใช้รับบทโดยเพชรกฤตวันพงศ์ลูกชายคนรองอาตง รับบทโดยแชมป์ชนาธิปโพทองคำลูกชายคนที่3อาซารับบทโดยเจมส์จิรายุตั้งศรีสุขและลูกชายคนเล็กอาสีรับบทโดยออกัสวชิรวิทย์ไพศาลกุลวงศ์เรื่องราวของคนในตระกูลอัศวะรุ่งเรืองกิจหรือบ้านแบ้และบรรดาสะใภ้ที่นางย้อยมีทั้งชอบและไม่ชอบจะเป็นอย่างไรติดตามทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 14:55 น.เริ่ม 13 กรกฎาคม 2566 ส่วนเรื่องต่อมาที่ความปังไม่แพ้กันกับละครรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องอกเกือบหักแอบรักคุณสามีละครรักครบรสที่ส่งให้พระเอกหมากปริญในบทเทียนวัดหรือพี่เทียนสถาปนิกผู้รักสันโดษถูกเอ สนอชื่อเข้าชิงรางวัลจากเวทีระดับเอเชียถึง 2 เวทีทั้ง Content Asia Award 2020 และ Asian Academy Creative Award 2020 ซึ่งในที่สุดหมากก็ได้รับรางวัล Best Male in a TV Program นักแสดงอนำชายยอดเยี่ยมจากเวที Content Asia Award 2020 ด้วยบทบาทของพี่เทียนมาให้คนไทยได้เฮกันลั่น ซึ่งความสามารถของหมากปริญสุภารัตน์ไม่เป็นสองรองใครเลยทีเดียวและครั้งนี้ช่อง 3 ได้นำเอาละครกลับมาให้หายคิดถึงอีกครั้งบอกได้คำเดียวว่าห้ามพลาดพี่เทียนจะกลับมาเจอกับยายเมย์น้องสาวนอกไส้สุดกะโหลกกะลาที่แอบหัก ลงรักสามีตัวเองเข้าอย่างจังนำแสดงโดยมิวนิษฐาคูหาเปรมกิจติดตามเรื่องราวความสนุกชวนให้จิ้นของทั้งคู่กันได้ทุกวันจันทร์ศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเริ่ม 14 กรกฎาคม 2566 ผลงานของบริษัททองเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัดผู้จัดโดยแอนทองประสม 2 ละคร 2 อารมณ์พร้อมนำเสนอแล้วทางช่อง 3 คุ้มค่าทุกนาทีดูทีวีสีช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด 3 plus